วันนี้เรามารีวิวเจ้า Madfox Undergound กันค่ะ ตัวนี้นะคะทำมา 3 ขนาดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือขนาดเมตร50คูณ2เมตร10ส่วนไซส์กลางนะคะ จะเป็นไซส์2เมตร10คูณ2เมตร10ค่ะ ไซส์ใหญ่สุดนะคะ2เมตร80คูณ2เมตร80ค่ะ
กราวชีท Madfox ของเรานะคะ นอกจากจะใช้รองพื้นเต็นท์แล้วเนี่ย ยังมีคุณสมบัติในการกันน้ำได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยค่ะ ว่าจะกันน้ำได้ดีขนาดไหนไปเลย
เรากำลังจะเอากราวชีท Madfox มาปูบนน้ำที่เปียกชุ่มกันนะคะ ก็กำลังจะขึ้นไปนั่งบนนี้ แล้วก็ทำการเอาน้ำอัดเข้ามาอีก ตรงนี้คือน้ำที่อัดเข้ามานะคะ ตรงนี้เลย
จากการทดสอบนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าด้านบนเนี่ยไม่มีน้ำซึมขึ้นมาสักหยดเดียวเลยล่ะค่ะ
แห้งแกรก
นอกจากจะเป็นกราวชีทรองพื้นเต็นท์แล้วนะคะ ตัวนี้ยังสามารถเป็นผ้าใบกันน้ำอเนกประสงค์ได้ด้วยล่ะค่ะ จุดยึดเขานะคะทำมาถึง 6 จุดด้วยกันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เพราะหูของกราวชีทนะคะ เราทำมาถึง 6 จุดด้วยกันนะคะ เลยสามารถใช้เป็น tarp ได้ด้วยค่ะ
นี่ค่ะ Madfox Undergound ขนาด2เมตร80คูณ2เมตร80ค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือเหตุผลที่เราทำ Madfox Undergound มา 6 หูนะคะ นอกจากจะยึดสมอทั้ง 4 ด้านแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นจุดยึดเสาฟลายชีทได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะทำการทดสอบกันค่ะว่า Madfox Undergound สามารถกันน้ำกันฝนได้จริงหรือเปล่าค่ะ ตัวนี้กันน้ำกันฝนถึง 3,000 มิลลิเมตรเลยนะคะ
ด้านในนะคะ เคลือบกันน้ำ 3,000 มิลลิเมตร ส่วนด้านนอกเนี่ยก็เคลือบกันน้ำได้ดีมากๆ ดูสิคะ น้ำกลิ้งเป็นใบบอนเลยค่ะ เป็นกราวชีทที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ กราวชีท Madfox ค่ะ